สวัสดีครับ ผมเซลเป้ MG เอลิสต์นครหลวง นครปฐมแยกมาลายแมนนะครับ วันนี้ขออนุญาตมานำเสนอรถ MG VS HEV นะครับ ซึ่งหลายคน อาจจะไม่ทราบนะฮะว่า MG มีรถไฮบริดอยู่รุ่นหนึ่งนะฮะที่น่าสนใจมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภายในนะฮะที่เป็น dual จอเป็น dual นะครับ เป็นคล้ายๆสองจอมาต่อกัน แล้วก็เอียงหาตำแหน่งของผู้ขับขี่นะฮะเหมือนกับขับเครื่องบินประมาณนั้นเลยนะฮะแล้วก็จะมีสลูปนะครับ ซึ่งจะให้ความรู้สึกที่ แตกต่างมากนะครับเวลาขับนะครับ แต่ว่าทาง VS HEV ก็ไม่ได้ ไม่ได้จะเน้นเรื่องของ ความประหยัด เป็นหลักนะฮะคือเขาจะวิ่งได้ประมาณสัก สิบ สิบสามถึงสิบสี่กิโลลิตรนะฮะอยู่ในเมืองนะครับ แต่ว่า ถ้าออกถ้าออกไปต่างจังหวัดก็จะได้อยู่ประมาณสักสิบแปดสิบเก้ายี่สิบนะครับได้อยู่นะครับ แต่ที่ สำคัญเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของ ความแรงนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่ชอบ เรื่องของ อัตราเร่งนะฮะเรื่องของพละกำลังอะไรเงี้ย ไม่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 ผิดหวังแน่นอนครับ ในส่วนของเรื่องของภายในนะฮะก็จะเป็นเช่นเดียวกับ ของ เอ่อ แซด เอส เพราะว่ามีพื้นฐานเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องของ ที่นั่งผู้โดยสารนะครับ แต่เขาก็จะตกแต่งมาดีนะฮะ ถือว่าเป็นภายในนะครับ ที่เป็นแบบ ที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ ครับอันนี้เป็นภายในแบบว่ามีสองจอนะครับ ก็มี สองจอขนาดนี้นะครับ ก็ ปฏิเสธไม่ได้นะฮะ ก็ในเรื่องของ กล้องรอบคันก็ต้องมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็ในเรื่องของหัวหัวเกียร์นะฮะก็จะเป็นหัวเกียร์แบบ เอ่อเลเซอร์เลยนะฮะ แล้วก็การออกแบบมาเนี่ยแบบ ทำออกมานะคล้ายๆ กับการขับเครื่องบินยังไงอย่างนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านบนนะฮะเป็นซันรูฟนะครับ ซึ่งให้ ความรู้สึกกับผู้ขับขี่มากครับ ผมก็ลงมาแล้วฮะด้านหลังนะฮะประตูท้ายนะครับ ก็ที่จะบ่งบอกถึง สัมภาระต่างๆนะฮะแล้วก็ สามารถที่จะ เปิดได้จากตรงนี้นะฮะ จะมองเข้าไปข้างใน ก็จะเป็น รถที่ สวยงามมากจริงๆฮะ น่าใช้มากครับจะมี ด้านหลังจะมีห้องเก็บโดยสารฮะพอสมควรเลยนะครับมีที่บังสัมภาระด้านท้ายนะครับผม นะครับแล้วก็มีไอสมาร์ทนะครับ น่าใช้มากครับผม ครับเดี๋ยวเราจะไปที่ด้านหน้ากันนะครับ ครับถ้าเกิดว่า เน้นความสนุกสนานนะครับเน้น นะ ความตื่นเต้นเร้าใจ นะครับ MG VS HEV ก็ไม่ได้เป็นรองใครนะฮะแต่เรื่องภายในก็ต้องยอมรับว่า เขาออกแบบมาดีนะดีมากครับก็ถ้าสนใจนะครับติดต่อมาที่ผมนะครับเซลเป้ MG เอลิสนครหลวงสาขานครปฐมแยกมาลายแมนนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า แปดนะครับสอง ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สองวันนี้ต้องขอบพระคุณมากเลยผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ